สวัสดีครับสื่อคนด้วยนะครับผมเนนะครับผมในวันนี้ผมจะมาสอนแต่งปืน sniper LOCUS นะครับในโหมด multiplayer ว่าควรจะแต่งยังไงดีนะครับผมก็ไปดูในส่วนของการแต่งปืนกันเลยดีกว่านะครับไปเลยก็ต้องบอกก่อนว่าการแต่งผมเนี่ยจะเน้นสไตล์การบุกยิงเป็นหลักนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยการซูมไวจะค่อนข้างสำคัญมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างแรกเลยนะครับกล้องเล็งฮะให้ติด Tactical Scope นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับแล้วก็ลด delay เมื่อวิ่งยิงนะครับผมแต่ข้อเสียคืออาระยะซูมฮะมันจะน้อยลงนะฮะจะสั้นขึ้นแต่ว่าสำหรับ snipe สายบุกฮะสั้นขึ้นยิ่งดีนะครับผมแล้วก็ได้ลดความ delay เมื่อวิ่งยิงมาด้วยนะครับก็คือสมมติเราวิ่งอยู่อย่างเงี้ยนะฮะมันจะทำให้เราสามารถกลับมายิงได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับผมเออเหมาะสำหรับสายบุกมากๆเลยนะฮะหลังจากที่ติดกล้องเล็งเป็นที่เรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับลำกล้องปืนตัวลำกล้องปืนนะครับผมแนะนำให้ติด วาย เค เอ็ม Lightweight Shot นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับแล้วก็เพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่นะครับทำให้เราสามารถบุกยิงได้คล่องตัวมากขึ้นนั่นเองข้อเสียคือแรงดีดแนวตั้งจะเพิ่มขึ้นก็ไม่ต้องกังวลนะครับคือมันเป็นปืน sniper เนาะแรงดีดแนวตั้งเพิ่มขึ้นก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราไม่ได้แบบซูมยิงค้างไว้แบบถี่ๆอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะลดลงไปนะครับแต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงครับเพราะเราเล่นสายบุกอยู่แล้วนะครับไม่ได้แบบเน้นระยะไกลสุดลูกหูลูกตาขนาดนั้นนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยความแม่นยำเมื่อเล็งยิงในระยะใกล้จะไม่ค่อยส่งผลมากนักนะครับถัดไปนะครับพันท้าย พันท้ายนะครับผมแนะนำให้ติด โอ ดับเบิลยู ซี Skeleton Stock นะครับเพื่อที่จะลดระยะเวลาในยิงไป ห้า นะครับแถมได้ข้อดีคือความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งจะเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับจริงๆความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งจะไม่ค่อยมีผลมากนักกับเรามากนะครับแต่ว่าอืมถามว่ามีประโยชน์ไหมก็อาจจะมีประโยชน์บ้างฮะเวลาเรายิงในระยะกลางอะไรอย่างงี้ก็ทำให้เราสามารถกระเถิบได้ไวขึ้นนั่นเองนะครับกระเถิบหลบกระสุนซ้ายขวาอะไรอย่างงี้นะครับผมหลังจากที่เราติดพันท้ายนะครับต่อไปฮะ grip หลัง ผมแนะนำเป็น Stipple Grip Tape นะครับเพื่อลดระยะเวลาเล็งยิงนะครับแล้วก็ลดความ delay เมื่อวิ่งยิงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับจะทำให้เราชักปืนกลับมาไวขึ้นอีกนั่นเองแต่ข้อเสียคือความแม่นยำเมื่อเล็งยิงจะเพิ่มขึ้นนะครับแต่ก็อย่างที่ผมบอกว่าเราเน้นบุกอยู่แล้วนะครับเพราะงั้นเนี่ยความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็ไม่ได้ส่งผลกับเรามากนักขนาดนั้นนะครับ อย่างสุดท้ายนะครับ magazine นะครับ โอ ดับเบิลยู ซี Stopping Power Reload นะครับเพื่อที่จะเพิ่มระยะ damage แล้วก็เพิ่ม damage ให้ตัวปืนนั่นเองนะครับจะทำให้อาการยิงหนึ่งนัดหนึ่ง kill ของเราเนี่ยง่ายขึ้นนั่นเองนะครับหรืออีกอย่างหนึ่งคือถอดออกครับ เอาถอดสิเออ แล้วไปติดเลเซอร์นะครับให้ไปติด โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับก็จะทำให้การยิงของเราเนี่ยมีความคมมากขึ้นนะครับแล้วก็ลดระยะเวลาเล็งยิงเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับผมแต่โดยส่วนตัวผมผมแนะนำให้ติด magazine เป็น Stopping Power Reload แทนดีกว่านะครับผม โอเคนะอันนี้ก็คือรูปแบบการแต่งปืน Sniper Locus ที่ผมแนะนำนะครับว่าแต่งแบบนี้แหละบุกยิงอย่างหนุกเลย <laughs> เออนะครับผมก็ไปดูในส่วนของ gameplay กันเลยดีกว่านะครับไปเลยโอเคครับตอนนี้ก็อยู่ในโหมด สิบ สิบ นะครับผมก็จะได้เห็นศัตรูกันเยอะๆจะๆเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวนะ ผมจะ เนี่ยนะครับมันจะทำให้การซูมของเราค่อนข้างไวด้วยนะครับ อุ้ยวืดวืดผมมีวืดผมมีวืดผมมีวืดแหมและสิบ สิบมันก็จะค่อนข้างวุ่นๆหน่อยนะครับผมอีกอย่างคือมันจะทำให้อ่ะอุ้ย อุ้ย โอ้โหฝั่งนี้ก็มี อู้ โอ้โหเป็นไงฮะเป็นไงฮะการเล่น snipe ผมถึงกับคุมถึงกับกุมขมับกันเลยทีเดียวเชียวแล้วใช่ไหม <laughs> โอ้โห โอเคนัดเดียวเก็บสอง เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะครับเฮ้ย อุ้ย ปึ๊บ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 อ้าว อุ้ยโอเคครับขอบคุณเพื่อนมากๆเลยนะ โอเคปล่อย อาร์ ซี ไป ติดเนี่ยติดตั้งตรงนี้เรียบร้อยเลย เฮ้ย เฮ้ย โอเคนะครับ ฮึบปึ๊บฮึบฮึบโอเคครับผม โอเคนะเดี๋ยวนะผมเปลี่ยนมาดูฝั่งนี้หน่อยซิมีศัตรูไหมโอ้โห มีความเพียบ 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 มีความเพียบครับ แหมโหมดสิบสิบอะเนาะมันก็ต้องเพียบอยู่แล้วนะครับโอเคฮะ ปล่อย อาร์ ซี ไปเลยฮะจังหวะนี้ เอ้า อาร์ ซี หาย อาร์ ซี หายเอ้าวัวก็ชี้หายสิอือ โอเคนะครับโอเคนะปึ๊บปึ๊บอุ้ย อุ้ย อุ้ย อืมนะฮะการยิงวืดแบบวืดวืดมันเป็นอย่างนี้นะครับผม เอ้ย เอ้ย โอเคนะครับ เอ้ย โอเคครับ โอ้โหตายตายอย่างนี้ผมตายตายตาย โอเคฮะยังได้อยู่แหมสุดจัดหุย อุ้ย โอเคฮะใช้ปืนพกแล้วจังหวะนี้ <laughs> ศัตรูแบบมาเยอะมากนะครับโหมดสิบสิบโอเคผมเปิดนุกก่อนนะ นี่แน่ ปิ๊ก โอเคครับเปิด ยู เอ วี ด้วย โอเคครับผม reload กระสุนเรียบร้อยแล้วนะครับอุ้ย โอเคครับ โอเคครับ ชึบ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  เอาแล้วผมไม่ได้ถือปืน snipe ไว้อย่างเซ็งเลยฮะไม่เป็นไรนะ โอเคครับ นี้ผมจะยิงศัตรูไงดีวะอุ้ย โอเคครับผม แต่ค่อนข้างเห็นได้ว่าการซูมยิงของเราค่อนข้างจะไวนะครับแต่ว่า โอ้โห แต่ว่าผมไม่แม่นเองนะครับไม่ใช่ไรนะครับผม ผมไม่แม่นเองนะครับก็เลยยิงออกมาห่วยอย่างนี้นะครับผมจริงๆการแต่งปืนมันค่อนข้างจะโอเคอยู่แล้วนะครับเออนะครับผม โอ้ใจจะวายให้ได้ เออ เออ มา โอเคเปิด ยู เอ วี ไปเพื่อดูตำแหน่งศัตรูนะครับกระสุนเหลือหกนัดโอเคยังไม่ต้อง reload ก็ได้ฮะ โอเคครับผมแหมสุดยอดจริงๆเลย นี่ฮะจังหวะนี้นะฮะจังหวะนี้นะครับปึ๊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 บ โอ้โห เก็บสองเฉยแบบงงๆ <laughs> นะครับก็คงจบลงไปแล้วนะครับสำหรับในส่วนของ gameplay นะครับว่าการแต่งแบบนี้เนี่ยสำหรับ Sniper Locus เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับผมก็จะเห็นได้ว่าการซูมยิงค่อนข้างจะไวนะครับผมเพียงแค่ว่าเพียงแค่ว่าผมไม่แม่นเองครับมันเลยเล่นห่วยแบบตะกี้นะครับผมอันนี้ก็คืออีกข้อหนึ่งว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยสอนแต่งปืน sniper นะครับเพราะผมค่อนข้างจะยิงห่วยมากๆเลยนะครับผม แหมพูดแล้วก็เขินเอง ก็เจอใหม่คลิปหน้านะครับ แต่ก่อนจะจากกันไปฝากทุกคนกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็คอมเมนต์กันมาเยอะเลยนะครับ ผมตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์เลยสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายนะครับ บุย
Underwater world, I'm gonna sing and I'm gonna sing. Underwater world, I'm gonna sing down under the water.